สวัสดีครับ ปัจจุบันต้องยอมรับกันว่าประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ประสบปัญหาขยะท่วมเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรจุภัณฑ์ ถุง ภาชนะของใช้พลาสติกนานาชนิด ซึ่งมีผลทำให้ประเทศไทยมีขยะในทะเลมากเป็นอันดับ 6 ของโลก ซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศ สัตว์ทะเล และห่วงโซ่อาหารของมนุษย์ การแก้ปัญหาที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เช่น การรีไซเคิล การนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นเพียงวิธีการแก้ปัญหาได้บ้างเล็กน้อยเท่านั้น ขยะพลาสติกจึงเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไขในระดับประเทศอย่างจริงจัง จากสภาพปัญหาดังกล่าว ก็เกิดแรงบันดาลใจ ให้นักวิจัยไทยในหลายสถาบันการศึกษา ทั้งภาครัฐ เอกชน และวิสาหกิจชุมชน ได้คิดค้นและสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใช้ทดแทนวัสดุพลาสติก โดยเฉพาะภาชนะทางเลือกจากวัสดุธรรมชาติในหลายรูปแบบด้วยกัน ตัวอย่างที่น่าสนใจมี 5 ผลิตภัณฑ์ และบางผลิตภัณฑ์สามารถส่งจำหน่ายได้ทั้งในและต่างประเทศ ตัวอย่างที่ 1 จานชามใบตองตึง ผลงานนี้เป็นของนางสาวชยากร วงศ์อัฐะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ซึ่งผลิตจานชามจากใบตองตึง ในนามกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์จากใบไม้แม่เมาะ และได้มีการยื่นเรื่องจดสิทธิบัตรแล้ว ใบตองตึงหรือใบต้นพลวง พบได้มากทางภาคเหนือ ได้มีการทดลองนำมาขึ้นรูป จนประสบความสำเร็จและใช้งานได้จริง สามารถใช้ใส่อาหารได้ทั้งร้อนและเย็น ถือว่าเป็นนวัตกรรมความสำเร็จของการหยิบเอาวัตถุดิบจากธรรมชาติ เพื่อนำมาใช้ในการใส่อาหาร ทดแทนการใช้โฟมและพลาสติก ซึ่งวัสดุจากธรรมชาติไม่มีสารเคมีและไม่เป็นอันตราย ตัวอย่างที่ 2 จานชามใบสัก ผลงานวิจัยชิ้นนี้เป็นของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจษฎาชัยโฉม นักวิจัยจากคณะ วิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง กระบวนการวิจัยที่สำคัญคือ 1. การเลือกใช้ใบสักตามธรรมชาติที่มีอยู่จำนวนมาก และยังไม่มีรายงานวิจัยพัฒนาใดที่ใช้ใบสัก ซึ่งเป็นวัตถุจากธรรมชาติมาขึ้นรูปเป็นภาชนะ 2. การพัฒนาเครื่องขึ้นรูปใบไม้ ทดลองและศึกษาวิจัยจนได้เครื่องขึ้นรูปผลิตจานใบไม้ที่ตอบโจทย์การขึ้นรูปใบสักได้ โดยอาศัยแรงอัดความร้อน ส่วนผสมพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้อย่างลงตัว 3. สรุปภาพงานได้คือ ชั้นล่างสุดเป็นใบสักสด ชั้นกลางเป็นวัสดุพลาสติกชีวภาพที่ทำจากแป้งมันสำปะหลังหรืออ้อย ที่จะช่วยให้ภาชนะประเภทจานชามทรงตัวอยู่ได้ ชั้นบนสุดเป็นใบสักสด จากนั้นตัวเครื่องจะผนึกวัสดุทั้ง3ชั้น ด้วยความร้อนสูงประมาณ 200 องศาเซลเซียส ซึ่งจะเป็นการทำให้แห้งและปลอดเชื้อ ถูกสุขอนามัย ตัวอย่างที่ 3 จานกาบหมาก ผลงานชิ้นนี้เป็นของคุณยายและนายไกรสอนศรีสุวรรณผู้เป็นหลาน ซึ่งทำงานอยู่ในโรงงานที่อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี เห็นปริมาณขยะพลาสติกและกล่องโฟม ทั้งในโรงงานและในชุมชนจำนวนมาก เลยอยากมีส่วนช่วยลดขยะ จึงลงทุนซื้อเครื่องจักรมาผลิตจานกาบหมาก โดยเริ่มตระเวนหาซื้อกาบหมากในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ในราคากาบละ 3 บาท แล้วนำมาเช็ดทำความสะอาดทีละกาบ นำมาตัดเป็นสี่เหลี่ยม ก่อนนำไปเข้าเครื่องอัดจานที่ใช้ความร้อนหรือฮีเตอร์ที่ 120 องศา เป็นเวลา 60 วินาที เสร็จแล้วก็นำมาตัดขอบเช็ดทำความสะอาดอีกครั้ง คุณสมบัติเด่นของจานกาบหมากคือ เหนียว ทนทาน กันน้ำ ใช้เสร็จสามารถนำมาล้าง ตากแดด แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีก 6-7 ครั้ง ตัวอย่างที่ 4 จานกระดาษมะพร้าว เป็นผลงานการศึกษาวิจัยของอาจารย์จิรดาชูมี อาจารย์หัวหน้าสาขา วิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมด้วยคณะอาจารย์และนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้ทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์กระดาษมะพร้าว โดยนำวัตถุดิบเปลือกมะพร้าวจากชุมชนบ้านแพร้ว จังหวัดสมุทรสาคร ที่เหลือจากกระบวนการผลิตน้ำมะพร้าวและกะทิ ซึ่งมีปริมาณมากและมีตลอดทั้งปี ผ่านกระบวนการผลิตเป็นกระดาษมะพร้าวนำมาขึ้นรูปเป็นภาชนะและบรรจุภัณฑ์และผ่านการ จดทะเบียนอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างที่ 5 ผลิตภัณฑ์เส้นใยสับปะรด เป็นผลงานของคุณปริยากร ธรรมพุทธศิริ กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดรักบ้านเรา ที่กล่าวว่า ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ตลาดโลกมีความต้องการสินค้าที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ ลดการใช้สารเคมีและสิ่งปรุงแต่งต่างๆ โดยเฉพาะในตลาดยุโรปและญี่ปุ่น ผู้บริโภคให้ความสนใจในรายละเอียดของเส้นใย ที่นำมาทำเครื่องนุ่งห่ม ว่าควรมาจากธรรมชาติและไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อโลกในอนาคตทำให้ธุรกิจสิ่งทอที่ผลิตเส้นใยจากธรรมชาติเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยได้ตัดสินใจเลือกใยสับปะรด นำมาต่อยอดด้วยการผลิตเป็นเส้นใยผ้า ซึ่งการพัฒนาครั้งนี้ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเศษวัสดุทางธรรมชาติ ทำให้เกิดการผลิตเพิ่มมากขึ้นในระดับภูมิภาค ลดการนำเข้าและยังสร้างความยั่งยืนในด้านวัสดุเส้นใยธรรมชาติได้อีกทางหนึ่งด้วย จุดเด่นที่สำคัญของผ้าจากเส้นใยสับปะรดคือ เส้นใยมีคุณสมบัติดีมาก มีความแข็งแรงทนทานอันดับต้นๆของโลก ไม่ขาดง่าย ไม่จำเป็นต้องรีด ต่อต้านแบคทีเรียและเชื้อรา และดูดซึมสีได้เป็นอย่างดี สำหรับการนำสับปะรด มาถักทอเป็นเส้นใยเสื้อผ้านั้น จะใช้พันธุ์สับปะรดปัตตาเวีย ซึ่งเป็นพืชที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ โดยนำเศษชิ้นส่วนของใบที่มีมากมายหลายพันกิโลกรัมต่อไร่ มารีดให้เป็นเส้นใยช่วยลดภาระในการกำจัดของเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดได้อีกทางหนึ่งด้วย